สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เอาดีๆเลยนะ เอาดีๆ เธอเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแอดดิวพูดถึงแพรวๆครับนะ บางคนอาจจะเบื่อเอ๊ะทำไมพูดถึงแพรวๆบ่อยจัง ก็คนมันชอบอะเนาะเออเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเราก็พูดเราก็วิเคราะห์กันไปเพราะเราก็มั่นใจว่าทุกคนก็ชอบเหมือนเรานะครับ อ่า จะมาบอกว่า คนดีจริงคนฉลาดจริงต้องไปติดตามบิ๊ก คนโง่ติดตามแพรวๆถามหน่อยคุณเอาตรรกะไหนคิดตรรกะแบบนี้ป่วยนะครับไม่ดีนะอืม แอดดิวจะบอกเลยตรงๆ แอดดิวเนี่ยชอบ ผู้หญิงที่มี sex appeal นะครับแล้วก็ มีความเป็นแม่เป็นตัวแม่ แล้วก็สามารถอยู่มาได้ทุกยุค แพรวๆเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับ monster ใช่ไหมฮะมอนไอ้ mother นะไม่ monster <laughs> monster เนี่ยปีศาจ แพรวๆเนี่ยต้องเป็น mother นะเป็นตัวแม่ แล้วก็เอาดีๆเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากๆเอาคนดูอยู่ เรารักคนไม่ผิดครับ ทุกคนมี ความรักแตกต่างกันออกไปเนาะ ล่าสุดเนี่ยนางก็ไปปรากฏตัวนะครับ หมอลำแลนดิ้งอะเนาะการวาน คนเนี่ยเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยแพรวๆคุณพัฒนาเนาะเขาก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงทั้งหน้าจอออนไลน์และหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณของกินของฝากจากแม่ๆพี่ๆทุกๆท่านที่ มอบให้นะ ศิลปินที่ดีคือศิลปินที่มีจิตใต้สำนึกที่ดี ศิลปินเนี่ยจะนำพา สิ่งดีๆของคนที่มอบความสุข นะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังศิลปินศิลปินก็ส่งต่อไปยังแฟนคลับมันจะเป็นวัฏจักรชีวิต วนเวียนในรูปแบบของพลังงานดี นะพลังงานดีคือพลังงานที่หมุนเวียน แล้วก็ อยู่รอบๆตัวเรา สังเกตง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณไปด่าศิลปินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ต่อให้คุณไม่ชอบมาจากไหนไปเกลียดเขาสารพัดนะครับแล้วคุณไปคอมเมนต์ถึงเขาในทางที่ไม่ดีเลย ไปว่าเขาเสียหายนะครับ คนที่ว่าเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนคุณนั่นแหละเขาก็มีหัวใจหรือเปล่า หนึ่งคอมเมนต์ เป็น toxic เม้นไม่ดีถึงคนอื่นเขาแล้วก็ตามด้วยคนอีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในเชิงลบแบบ ไม่ให้เขามีที่ยืนเลยอ่ะไม่ให้แพรวพราวมีที่ยืนเลยอ่ะคุณคิดว่าคุณมีความสุขมากหรือเปล่าล่ะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันคือมลพิษ ที่แย่มากๆลองเป็นตัวคุณโดนบ้างสิ ขนาด มีคนเกลียดคุณหนึ่งคน คุณยังรู้สึกไม่ชอบไม่โอเคโวยวาย จะไปไฟท์กับเขาให้ได้ แล้วคุณลองคิดดูนะ แพรวพราวเขาเป็นศิลปินเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะ ที่ต่อสู้มาโดยตลอดนะครับ คุณไปว่าเขาไปด่าเขาเนี่ย มันใช่เหรอ มันไม่ใช่นะครับ คนที่ไปด่าไปว่าเขาเนี่ย มีความสุขเหรอ ในใจมีแต่แรงอิจฉาริษยาแรงอาฆาต เพื่อที่จะให้ ผู้หญิงที่ชื่อพัฒนันเนี่ย จมลงดินไปเหยียบเขาสารพัด ทำไมสิ่งดีๆไม่ชื่นชมกันบ้างล่ะ พอแอดพูดดีเขาหน่อยก็หาว่าโอ๊ยไอแอดเนี่ยมันอวยเก่ง มันโคตรอวยเลย มันอวยเวอร์มันอวยสารพัดนะครับ สื่อหลายๆสื่อก็ทำงานน่ะนะ เขาก็ชมตามหลักความเป็นจริงอะแหละเขาไม่อยากให้ข้อมูลมันบิดเบือน อย่างเขาไปออกนอกรอบเนี่ยไปแสดงตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานเขาก็เต็มที่เจอแฟนคลับเขาก็ยิ้มแย้มมาถึงศิลปินเนาะศิลปินเขาก็ยิ้มแย้มเขาก็พูดดีกับแฟนคลับหลังไมค์ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่บนเวทีถ่ายรูปเอากล้องมือถือขึ้นมานะจับไม้จับมือนะครับเล่นกับดงกับเด็กที่น่ารักที่บางคนพ่อแม่เขาเอามาดูด้วยเนาะเด็กตัวน้อยๆนะครับ เออลูกบ่าวลูกสาวเอามาดูแพรวพราวแสงทอง เขาก็มีความสุขกัน มันจะมีคนบางประเภทนะครับเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังคนบางประเภทเนี่ยคือเดินเข้ามาเลยนะ แต่ไม่ชอบแพรวพราวนะแต่มาดูแพรวพราว มาดูแสงทองตลกไหมแต่ไม่ชอบเขา ประมาณว่าเพิ่งพิมพ์ด่าแพรวพราวไปเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วก็ไปดู เขาแสดงเขา entertain เนี่ยคุณมีความสุขเหรอคุณต้องไปรับยาหรือเปล่าคุณโรคจิตนะแบบเนี้ย มันมีเยอะ สังคมมันมีทั้งเรื่องของการยิ้มด้วยนะเดี๋ยวนี้ยิ้มก็ปลอมนะครับยิ้มจริงใจแทบไม่มีมีแต่ยิ้มปลอมอ่ะแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ายิ้มจริงใจเป็นยังไงยิ้มปลอมเป็นยังไง อ่ะยิ้มตาหยียิ้มเปิดปากแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขายิ้มจริง คุณรู้ได้ไงว่านี่คือการแสดง นั่นแหละมันมันยากไปหมดฉะนั้นเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าบางคนเดินเข้ามาแล้วพูดกับเราเพราะๆพูดกับเราภาษาดอกไม้พูดกับเราดีๆแต่มือข้างหลังถือ มีดนะครับ เนี่ยถึงบอกไงว่า เราต้องหัดชื่นชมเขาบ้างนะ เออเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันยกตัวอย่างให้ฟัง คุณลองเปิดใจหลับตานะ ถ้าคุณว่างๆคุณลองหาอะไรที่มันฮิวใจทำ ถ้าแพรวพราวแสงทองมาแสดงแถวบ้านคุณ จาก คุณที่คนที่แบบ ไม่ค่อยชอบแพรวพราวอ่ะเนาะลองเปิดใจไปดูนะครับไปเห็นเขาอุ้ยตัวจริงสวยจังเลยใส่ชุดแดงวันนี้ใส่กระโปรงยีนลูกก็น่ารักมากๆเลยคนดูก็เยอะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะกระแสคนรักเยอะนะครับแพรวพราวเขาก็ออกมาขอบคุณนะของกินของฝากแม่ๆเขาก็เอามาให้เออศิลปินคนนี้มันดูมีเสน่ห์ไว้มันดูดีแล้วก็มีลูกสองคนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดบวกมั่งลองคิดดีๆมั่งไม่ใช่ว่ากูจะต้องเม้นลบๆเม้นอะไรที่ไม่ดีให้ศิลปินมันได้เห็นอะไรเงี้ยบางครั้งศิลปินก็งานยุ่งเขาไม่มาอ่านคอมเมนต์แย่ๆหรอกเพราะเขาเดินหน้าเขาอยู่กับงานของเขาแค่งานของเขาเขาก็ปวดหัวตายแล้วนะครับทั้ง เรื่องของวงดนตรีแสงสีเสียงนะครับต่างๆคอนวงคอนวอยเต็มหมดเลยฉากเซตทั้งคนมารอทั้งคนแบบที่มาดูหน้าเวทีอาจจะทำยังไงให้เขาประทับใจทุกอย่างมันต้องใช้ inner ต้องใช้พลังข้างในฉะนั้นเนี่ยพลังที่เขามอบให้เนี่ยมันมันคือพลังงานดีนะแต่ไอคนที่ไปคอมเมนต์ถึงเขาในทางที่ไม่ดีอ่ะอันนี้พลังงานลบ แล้วหลายข้อความมันอาจจะทำให้ศิลปินบั่นทอน แบบรู้สึกแย่ก็มีนะครับ อืมเอาโอเควันนี้ก็เอามาฝากแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้เธอแล้วกันนะเธอดูดีก็มีเสน่ห์นะแพรวๆนะครับแล้วถือว่า เอาคนดูอยู่เหมือนกันเอาคนดูอยู่หมัดเลยในทุกๆวันนี้นะครับก็ถือว่าเธอ มีกระแสต่อเนื่องแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งเลยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ